นักแสดงสาวอุ้มท้องเที่ยวเมืองนอกก่อนคลอดในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้า ขึ้นแท่นเป็นว่าที่คุณแม่ล่าสุดของวงการบันเทิงแล้วค่ะสำหรับเกี่ยวก้อยขวัญกวิน ที่ตอนนี้กำลังตั้งท้องลูกคนแรกกับสามีนักธุรกิจ โดยล่าสุดวันที่ สาม กันยายน เกี่ยวก้อยได้โพสต์ภาพของตัวเองอุ้มท้องลูก และเช็คอินที่สนามบินสุวรรณภูมิ พร้อมแคปชั่นว่า ฟิฟเทอร์ไฟ ทริปส่งท้ายไตรมาสสุดท้ายของแม่กับน้ำหนักที่เพิ่มขึ้น แปด กิโลทริปแม่ท้องสามารถเดินทางขึ้นเครื่องบินได้ แต่อายุครรภ์ต้องไม่เกิน สามสิบหก สัปดาห์ และต้องขอใบรับรองจากแพทย์ด้วยนะ และนี่คือรายละเอียดข่าวที่เรานำมาอัปเดตให้รับชมกัน ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
Been so long, oh, been so long. Why you keeping me waiting?